สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มถูกใจ ไอ จี นะครับ หรือ Instagram นั่นเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เรามาที่ Google นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือสามารถกดลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เลยนะครับ พอ search หาแล้วนะครับ ก็จะเจอนะครับ เว็บไซต์นี้ก็จะเป็นเว็บไซต์ปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามนะครับ ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็จะมีบริการอื่นอีกมากมายนะครับ แล้วก็ให้เราทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อเพื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ พอมาที่หน้าสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยให้ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านด้วยนะครับ จากนั้นอย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับเมื่อเพื่อนทำการกดสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อทำการย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ หากใครนะครับที่มี Gmail ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ผ่านทาง Gmail โดยตรงได้จากด้านล่างนี้นะครับ พอทำการลงชื่อเข้าใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีด้านซ้ายนี้นะครับ จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายแต่ละรายการนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางรายการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการเพิ่ม คนดูเอ้ยเพิ่มหัวใจ ไอ จี กันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Instagram นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นถูกใจนะครับ ก็จะมีวันรับประกันให้เราเลือกนะครับ ต้องการ รับประกันเท่าไหร่ก็ลองเลือกกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น สามสิบ วันแล้วกันนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการแรกนะครับ เมื่อทำให้เพื่อนๆทำการอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่ก็ง่ายมากนะครับ ให้เราไปที่ Instagram ของเรานะครับ เลือกอ่าโพสต์ที่ต้องการนะครับ จะเพิ่มยอด หัวใจนะ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับทำการคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการคัดลอกลิงก์แล้วมาใส่ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เมื่อทำการใส่ในเว็บไซต์เสร็จแล้วก็ให้พิมพ์ปริมาณหัวใจที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย หัวใจก็อยู่แค่ไม่ถึงบาทเองนะครับ ก็ถูกมากนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ จากนั้นนะครับทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อเพื่อนเพื่อนทำการกดสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์ก็จะมีข้อความเขียวๆขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จนะครับ แต่หากไม่สำเร็จจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ รหัสนี้นะครับก็สามารถไปแจ้งแอดมินได้นะครับ โดยหากเพื่อนๆเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วจะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้ว หรือต้องการดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าอัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะ แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดหัวใจเราของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไปไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ก็ไวมากๆนะครับ หากใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มหัวใจนะครับ ราคาถูกและขึ้นไวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ